มาพี่มาพี่เอาผู้สาวมาพี่เอาผู้สาวมาพี่เอาผู้สาวมาพี่ ผู้สาวสาวอ้วนมาพี่มาพี่
เสื้อผ้า
นี่เนี่ยตากที่ตากให้
ตากขอนะบุญ
ฝั่งนี้ดิ
ซักไม่เลย
ทำไมอ่ะอ๋อมันไม่แห้ง บ้าเห็นไหม สองเอาชามมาวาง
แม่นบ่เนาะแต่เก่าคือมีแต่ยายแหลมซักผ้าเองคือทำท่าเว้าต่อหน้าคนอื่นคือแต่ว่ายายหนุ่ยซักไว้นี่แหม
ซักไปแล้ว แล้วเขาบอกว่าให้ใส่ชุดเดิม สวยเลย
ครับใจ
พ่อนิมนต์
โอ้ยพระนี่
เอา มันเหลืองกันไหน
คนมันเขียน
คนเนาะ
คนเองกินเองนะ
ใส่ฟืนซุ่มนั่นบ่ต้ม
เออ
มันแซ่บน้ำฟืน
แซ่บน้ำฟืนนี่ มันขอนแก่นยังมาเด้
มันก็คือเป็นขอนแก่น
ไป
กับมันแซ่บ
ไปร้านอาหารบ่
กับมันแซ่บน้ำผู้ยกลงจากรถเด้
แม่น
ช่องนี้ได้ถามเขาถามเขาช่องนี้
ช่อง
อีพ่อ
ช่องหยังนี่
ขึ้นรถมาน้ำลูกนี่หั่นลูก
นันนี่ออนทัวร์ JO1 Official ค่ะพ่อ
สอหนุ่มทะเบียน JO
เออ สอหนุ่ม สอหนุ่มทะเบียน JO ลำเพลิน
มาจากกระไส
Official
เฮ้ย JO1 Official
ฟังท่านประธานเป็น
JO1
แม่ตากผ้าอีกไปนี่แห้งไป เพิ่นให้ใส่ชุดนี้บ่
ตากอีกแล้ว บ่ได้ตากจักเทื่อดอก ถือไปก็ถือมา ถือมาก็ถือไป
ผมไปพ้ออยู่หน้าโดม แม่นุ่ยฮ้ายเอา โทรหาหมู่บ่พ้อ ยืนซึ่งเกอะซึ่งเกิน
ค้นหาชุดเก่าบักโดน
บัดได้แท้เอาไปซัก
ชุดที่บ่ทันเคยใส่
เออ
ชุดทับไว้นะ
เออ
ชุดเก่าเดี๋ยว
ชุดเก่า
ชุดเก่า
ชุดเก่าอยู่ในสอบแต่หึงนั่น
ชุดเก่าสิใส่ไทยหมู่บ้าน
ชุดเก่าเองคือมื้อ
โอ้ย แล้วไปเข้าใจผิด ผมนึกว่ามันเจ้าสิไปค้นเอาอันเก่าๆที่ทับไว้ 4 ปี 5 ปีมาให้เขา กระสูบอกกูชุดเก่ามา
จักอยู่ไสเนี่ย หาก็ว่า เออ แม่สู แม่เด็กน้อย
เพิ่นจังซี่บอกฟัง เพิ่นถืกใจแม่เด็กน้อยขายลอตเตอรี่ เพิ่นแต่งเพลงขึ้นมา เพลงหยัง แต่งเพลงให้นี่น่ะ แรงบันดาลใจเราคือขายลอตเตอรี่
แม่เด็กน้อยในอนาคต
เพลงแม่เด็กน้อยใน
แม่เด็กน้อยในอนาคต
แม่น แต่ว่าควบมาผู้สาว
แต่ว่ามาลงโตดอก
มันลงโต เขาควบมาเขาคือบ่มา แสดง
มันเขียนยากไหม เป็นเฮ็ดยาก
เป็นอย่างเงี้ย
เอาเขาบ่มีพริกเกลือพริกหมาเนี่ย
นี่รักของเขามากมันสิได้หยังมาพริกเกลือดิ
พริกเกลืออีกไงเพียง
บ่มีหม่องบ่มีบ้านอยู่นี่ กันไปก็ไปวัด
เออ สงสัย
ไปสู้พุ่นรถไปพุ่น สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
เออ ขับรถให้อีพ่อนั่ง
ว่าสิให้สูลำ
ตอนไหน
เอ้า มาก่อนลำพร้อมกัน
หนูลำให้ฟังบ่พ่อ
ลำเป็นบ่ ลำเป็นเลย
แต่เว้าก็ยังบ่ถืกคีย์อยู่พ่อ สอนลำแล้ว สอนหัด
เขียนให้ยายหา
ยายหา
โทรหาท่านท่าน เป็นเมียให้
เขาปิดแล้วนะ เขาปิดแล้วสิ บนเครื่องบินเนาะ มันสิมาปิดจัง
ท่านประธาน บัดนี้ ท่านเคยอยู่หล่องคำแม่นบ่ เคยอยู่หล่องคำ
เป็นคนไหน
ผมบ้านโนนไทร โคกประสิทธิ์
เป็นลูกผู้ใด
ผมมัน ท่านเป็น
เดี๋ยวถาม ตอบคำถามเฮากัน ตัวลูก
พ่อคำพันธ์ เดพันธ์มอเตอร์
พญาพันธ์
เออ เป็นรถอยู่หนองแฝก หลานปู่ทองแดง พอฤาษี
ทุ่งนาตัวนี้
ทุ่งนาสมทอง นาตาทอง
ของตัวนั้นแม่น
ผมว่าฤาษี
ว่าฤาษี ครับ ลูกหลานพญายันตัวนี้
ครับ ผมว่า
โอ้ย เฮาสิบอกตัวดีว่าเฮาย่านตัวช็อกแหม ครับ เฮาคนบ้านโคกประสิทธิ์
ก็นั่นนะ ผมฮู้โปรไฟล์ท่านอยู่ ผมเบิ่งท่านแต่ก่อนเฮาสิมาบอกกัน ผมก็เบิ่งตามเบิ่งผู้น้องเนาะ ผมก็ว่าจะ
เออ
ก็แนะนำฝากตนฝากตัวเป็นศิษย์ครับผม
ฝากแต่ตัวบ่ เอาหัวมาให้เฮานำแหน่ มันจังสิป่อง นี่ก็ฝากตัวมันสมองมันเลย
เอาฝากเบิดโตเบิดหัวเลย
เออ จะไปฝากตัว เห็นว่าซุมเฮ็ดช่องหลายๆ ว่าฝากตัว เอามันสมองน่ะมาฝากเฮานำแหน่ เฮาจังสิได้ใส่ความรู้ให้ ครับ บอกเขาไปได้ในกลุ่ม
ก็ฝากตัว
ฝากแต่ตัวน่ะ มันเลย มันเข้ามายามใดก็มีแต่เอาลิงก์มาฝาก ฝาก ฝาก ฝากตัว ฝากตัว เอามันสมองมานำ มันจังสิได้นะ บ่ได้เสีย แล้วบัดนี้อยู่ไส พักอยู่ไส
อ๋อ ผม
อยู่พุ่น
อยู่พุ่นในหมู่บ้าน อยู่บ้าน
นี่ก็สิน
ครูน้อยค่ะ
เป็นผู้เฒ่าอยู่
ประธานทุน
ผมเต้นอยู่หนองแฝก แต่หม่องเฮ็ดงานนี่บรรจุตั้งปี 48 แต่ตอนนี้อยู่
บรรจุอยู่ไส